โอ้ย สิไปเฮ็ดได้
ป้า ให้พี่น้องเอ้ย พากันมาแต่สระผมเฮือนสาวทอง อยู่ในบ่รถเด้ บ่รถข่อยพู้นไป
เมาเบียร์แล้ว เมาเบียร์แล้วจักลองอันนี้บ่
กลับมาเนาะ คนเต็มปึ้งเลย โอ้ ป้า ให้พี่น้องพู้น กะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ กลับมาติดตามเลยครับ ชมช่องของแม่น้องเปลมาตลอดเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้งั้นนะมีเสียง
เดี๋ยวมื้อนี้กะไอ้ญาติพี่น้องเนาะ อันนี้คือลูกเต้า แต่ว่าหมู่เพื่อนเนาะ แต่ละคน อันนี้คือลูกหลานเนาะให้พี่น้องเอ้ย เฉพาะลูกหลานครึ่งหนึ่งได้นี่ ยังมาบ่ได้เบิดได้นี่นะ ลูกหลานแล้วนี่นะ อันนี้แค่เหง้าเดียว สองเหง้าลงได้ให้พี่น้องเอ้ย สามเหง้า
บ้านหนึ่ง
มาสามเหง้าลงได้นี่นะ สามเหง้า สี่เหง้าเนาะ หาสิมาสี่เหง้าเนาะ สี่เหง้าก็ยังมาบ่เบิด ยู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  <laughs> คือนอนเนี่ย คือนอนเยอะๆ เนี่ย
ป้า หนึ่งเม็ดลองพากันไว้เชิง
เออ
เอิ้นกินข้าวเด้อ
พากินข้าวแลงบ่ คือหากินใหญ่กินนี่
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้วบ่ โอ้ เนาะ
โอ้ย จะหน่อย
เลยไม่กินบ่
มื้ออื่นก็สิเป็นงานแต่ง งานแต่งทางลูกชาย ลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อฮื้อเนาะ แม่นน่ะ มื้ออื่นงาน
นี่ได้
ป้า
ลูกสาวไปลูกสาวหลานนะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
ลูกสาวหลานเพิ่นเบิ่งหลานบ่
ยังหาที่ย่อผ้าขาวมาบ่ ฮะ กินก่อน กินก่อน ตามสบาย อ่ะ สิล่มแล้วแม่ มันกำแข้งบ่นะ
แม่น
โอ้ โอ้ ก็สิล่ม
แซ่บบ่
เกือบนี่เนาะ เกือบให้ได้สูงเนี่ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มือกล้อง มือกล้องสิล่มเลย
คนนี้ว่ายังบ่เป็นเนาะ
ไปรถ อ๋อ อิ่มเนี่ยเพิ่นเนาะ ตรงไหนแก้มเบ่งออก เบ่งออก แก้มเป็นเถาเลย เลย เอาน้องอย่าขี่น้ำลูก
ขับแห้งได้
ขับแห้งกะกอดแอวเอื้อยเด้อ กอดแอวเอื้อยไว้เด้อ ไป เบิ่งเด้อ เฮ้ย เฮ้ย ขับค่อยๆ ลูก เวลาเดียวนั่น เฮ็ดแห้งแท้ลูก มานั่งกันสิได้หลายสิกันเนาะ ป้า แต่จับขนมผู้นิดผู้หน่อยได้หลายพันเติบได้นี่เนาะ ว่า
จับขนมหน่อยสองหน่อยก็จะมากจะลูกจ้ะ
ผู้สิบผู้เศร้าเนาะเห็นได้หลายแสนเติบได้นอกแน่แต่นับเป็นหัวสินะ
เพิ่นมีแต่ว่าเนาะ เออ หัวละ 20 แล้วเนาะ
อ่ะ หัวละ 20 หัวละ 20 หลายแสนเติบได้นี่หลาย
แสนเติบ
เออ
แม่วิว ได้ตู้เด้อ หัวละ 20 อะ ตู้สามสี่หัวเลย 80 เลย จ่ายตู้โตเด้อ
คนอ่านยังอ่านหัวละ 20 ได้เฮาทางนี้
เออ ฮะ นั่นแล้ว
ตะกระจายติ
จ่ายตู้ นั่นนี่
เดี๋ยวเด็กก็มาก็นั่งกินข้าวกับแม่ได้บ่ แต่เพิ่นอยากกินแห้งอีหลีจ้ะ โห ท่านลูกสาวเจ้าก็เลยเส้นยาวเยอะๆ
เรียกกินน้ำซุปน้ำตาลรสแมงงวดกินน้ำปลา
ว้าว โห ไปเลยคุณ
มือเด้อ มื้อก็
เบิ่งหาไข่แดงให้ตีมันด้วยค่ะ งามบ่
งามอยู่ ไปกินมื้ออื่นบ่
กินมื้ออื่นก็สิเป็น
มีแต่แป้งนะแม่
ต้องล้างแป้งก่อน
มื้ออื่นก่อน มื้ออื่นก่อน
เนาะ พยายามมันแตก
มีแต่แป้ง
ทางวอดี้เพิ่นเอามาให้ทางป้า
บ่ มื้ออื่นก่อน เอาบ่ได้
ผู้นอนก็นอนผู้น่ะ ผู้ไหนผู้นอนก็นอน ร้านค้า ลูกค้าหลายบ่ ขายดีอยู่ พอได้ขายอยู่ร้านข่อย สิได้หนาในคนเต็มร้านที่ได้เลย ก็เลยทำให้ว่า เออ คือได้ขายดี <laughs> ลูกค้าเต็มร้านได้เลย อันนั้นปัดได้เลยนะ
เรื่องเย็นมืดมืด ปากมันเย็นนึงนะ
ของกะวางแล้ว ของกะ <laughs> ของกะวางแล้ว ของอยู่เลย วางแล้วของใครกันละ เงินจะอยู่ใส่ <laughs> ของวางอยู่ จักอยู่ใส่
เฮ้ย ทำไมไม่ถ่ายหน้ากันนี่
ตัวมาใกล้แล้ว ทางนี้ ทางนี้สิลูกค้าหลายให้ไปทางนี้นะ มาทางนี้เนาะ ลูกค้าเฮาก็สิว่างๆ ทางนี้
ชื่อเบียส
เออ อ่ะ ซื้อ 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 จะขาย จะขาย
เบียร์ป๋องหนึ่งกับยกโป้ป๋องหนึ่งกับนี่
สามอย่างเนาะ
สามอย่าง
เดี๋ยวกันได้เสยเด้อ ทอนเงินก่อน ยกโป้หนึ่ง ยาซองหนึ่ง เบียร์อันหนึ่ง 20 20 28 29
โอ้ ขาดเนาะ
29 29 กับไอ้นี่
30
โดย
เพิ่มมาเท่าไหร่นะ
เพิ่มมาละหก
อ๋อ แล้วเอาลูกอมบ้างกินอันนึง
เออ เลยว่าขอบใจได้
ตอนเท่าไหร่
ทอน 61
นี่เอา
ทอนอา 61
เอากันเอาเจ็ดเรื่องอะไรเจ็ดพัน
อ่ะ ให้เมียแล้วบ่เนาะ ให้ผัวแล้วเนาะ ทอนเงินให้ค่ะ เฮ้ย เจ้า
ขายหกหน่วย มาต่อก็ได้ขายเขาประมาณ 5,000
เออ สมัย 5,000 ขาย
ถ้าไผบ่ต่อก็บ่ขาย ถ้าไผต่อก็ขายให้
แม่น ตอนนี้ก็โห เฮ็ดยังไม่ได้แบบนี้ เก็บขนมขึ้นให้ป้านะกว่าน่ะ
โอ้ย เห็นไม่กิน
เออ เพิ่นจะไม่เจเจ
เขาเหยียบมันตาย เขาเหยียบมันตายจริง เขาเหยียบมันตายเหรอ
เมื่อยเนาะ จะนานทุ่มหนึ่งได้นี่ลูก หาเงินทอนให้ลูกค้าก่อน เกือบหน้าได้บ่น่ะ อยู่ถามเลี้ยงหลาน อ่ะ
สิ้นคือเนาะ
ไปถามเลี้ยงหลานใช่ไหมนี่ พ่อกับแม่หาเงิน
ผัวมาตักเอาไปให้
ได้เมื่อไร เจ้าคนไหน ไฟไหม
ไฟไหมอาย
เออ ไฟไหม
อ่ะ ของน้องเหยียบมา เหยียบค่ะ เอา อันนั้น
อันนี้ก็ช่วยกันเนาะ
อันนี้อันคุมรถ
อันนุ่นสิเหยียบเด้ ก็ให้
อ๋อ เหยียบนี่เหยียบข้างนี้ได้
<laughs> ออกไล่อยู่บ่รถอ่ะ
ก็ให้น้องเหยียบ
เอาเมือแล้วเนาะ เพิ่นกลับบ้านแล้วบัดนี้
เมือ
บ๊ายบาย
มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เนี่ยจกยาเข็มยาซักมือนะ ปะ ลูกจะเหี่ยวแหละ ลูกจะเหี่ยวแหละ เข็มยาเพิ่นได้ระวังเหยียบแตกนะ
บาย บางมื้อนี้ยังซ้ำนี่ มื้อยังม่วนกว่านี้มื้อนี้
มื้อเต็มเบิด
เออ เต็มเบิดเลยนี่มื้อนี้ มื้อมันสิมีงานให้พี่น้องเอ้ย อันนี้ซ้ำนี่เนาะ ฮะ
ครึ่งหนึ่งยังมาบ่เบิด
ยังมาบ่เบิด อันนี้เหงา
ลูกหลานแล้วนะ
ลูกหลานทั้งหลาย บาย ลูกหลาน บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยเด้อ โอเค
โดย
ไป ไอ้นุ่นสิล่มเลยพุ่นน่ะ เฮ้ย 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 พุ่น เด่นการถอยหลังออกเนาะ ถอยหลังก็เดินหน้า แตกต่างกันได้เห็นบ่ ບາຍ.
ເອົາ ເຈົ້າຄືບໍ່ມີສຽງ ສຽງ.
ບາຍ ບາຍເດີ. ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບໄປແຫຼະ. ອ່ະ ຫຼານກໍໄດ້ເນາະ ເຮັດຫຍັງພໍກະເທີນໄດ້ຫຍັງກໍໄດ້.
ຫຼານກໍພໍຫຼານ ຂາມັນຕີກແລ້ວ.
ເອົາຫຼານມາກວ່າເລີຍກະ <laughs> ຫຼານກໍອັນຕອດຢູ່ ຫຼານກໍໄດ້ ໃຫ້ກູລິງໜ້ອຍ.
ພໍບໍ່ບັດນີ້ ພາໄປໄດ້ບັດນີ້.
ຈັກອັນນັ້ນກໍໄດ້. ອູ້ຫູ ເຮັດແບບນີ້ໄດ້ບໍ່? ເອີ ໜ້າຈະກິນເບິດບໍ່ລູກບາດດຽວລະ.
ພໍແລ້ວ ໂອ້ຍ ຄົນດຽວຫັ້ນລະກະພານັ້ນລູກ ເຮັດໄດ້ບັດ
ເຂົາເພິ່ນກິນແມ່ນນະ.
ເອີ ໝູໄດ້ຊະ
ຢາໝູກໍຢານ້ຳມີຈັ່ງໃຫ້ດີພໍ່. ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາ.
ພຸ້ນໄປໂຕ້ພຸ້ນເປື້ອນນະ. ເອົາວາງໄວ້ກະໂຕກນີ້ ກົບກັດກິນບັດນີ້. ກິນ ເອີ ສົມໃຈ ເຮັດຖືກໃຈແລ້ວບັດນີ້.
ຖືກໃຈເດ້
ຄືຊິບໍ່ງໍແທ້ລະ.
ເບວ ເບວ ຕັ້ງໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ລູກ ໝູນະລູກ.
ແບ່ງໃຫ້ແນ່ນຳລູກ. ອັນນີ້ກໍໄປກັດນຳໝູແມ່ນີ້ກະ.
ນີ້ກໍໄດ້ອະໄລນີ້ ເກັບສົມບົວເລີຍ.
ປາດບໍ່ໄດ້
ປາດບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ເອົາບໍ່ ເອົາຊິບໍ່?
ເອົາແມ່ ແມ່ ແມ່ ເອົາແມ່ ທຳເອງນະແມ່. ນີ້ເປັນແຜ່ນນີ້
ປາດ ປາດເປັນແຜ່ນບໍ່ບັດນີ້?
ເອົາ ບັກໃຫຍ່ຫູກິນ. ເຮີ້ຍ ພຸ້ນນະ.
ຄັກແທ້.
ເອີ ນ້ຳຄຣີມໃຫຍ່ບັດນີ້. ເອົ້າ ແລ້ວຕີນລົດ ເປັນຕີນລົດບາດນີ້.
ເຫັນບໍ່ໄດ້ຕິ
ລົດຂັບ
ເອີ ລົດຂັບວຸ່ນໆ.
ຢາກຢູ່ເຫັນບໍ່ໄດ້.
ເອົານ້ຳ
ຄັກແທ້ບໍ່?
ເບິ່ງເຖົ້າກິນໄດ້ແຊບບໍ່? ເຖົ້າຊີມເລີຍ ແຊບແທ້.
ໄດ້ລູກເອີຍ ນີ້ ໂອ້ ຄັກແທ້ວ່າ ຄັກແທ້.
ປາຄືແຄຣອດ
ອັນລະຄຳໂລດ
ຄືແຄຣອດອາຫານເລີຍ
ແຄຣອດເລີຍ.
ເອົາໄປ
ແຄຣອດອາຫານ
ເອົາມາ ເອົາໄປດູລະ
ແຄຣອດອາຫານ
ຄືອາຫານແຄຣອດ.
ຂອງໃຜນະລູກ?
ໄດ້ສະພານໄດ້.
แครอท แครอท กินไหม ล้างโลด ล้างโลด มันกินโลด อันนี้มัน บ่ผิด บ่ผิดแล้ว บ่ผิดแล้ว
เอาเดี๋ยว
ล้างห้องน้ำ
แซ่บบ่
คุณการไม่แข่งค่ะ มาบ่
แซ่บบ่ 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 แซ่บบ่
แซ่บ
ทุ่มหนึ่งแล้ว ไปประกันแข่งบ่ เออ
50
แข่งข้อ 50 โตก็ 50
50,000
100 โตก็แสน เฮ็ด เปิดภาพเปิดกล้องมาเพื่อนพี่น้องเลย คนก็เริ่มเมือเบิดแล้วเนาะ ทางแม่น้องเปลก็จะปิดร้านเมือแล้วเพื่อนพี่น้องเลย โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลก็สิขอลาก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม ก็มาติดตามนะครับ ชมช่องของแม่น้องเปลมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดี